ที่ก็เหมือนกับขาดน้ำตาล
ครับ
แต่ผมยืนยันว่าถึงจะขาดน้ำตาลก็จะไม่กินน้ำตาลอีก อย่างที่คุยคราวที่แล้วว่าน้ำตาลนี่เป็นสาเหตุแห่งการเป็นโรคทุกชนิด
ในโลกใบนี้
ในโลกใบนี้ครับ
ครับผม
ถ้าหากคุณทำอะไรไม่ได้เลยในชีวิตเลิกน้ำตาลชีวิตจะดีขึ้นครึ่งหนึ่งทันที
<chuckles> ครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นผมศึกษามาไม่ต่ำกว่า
อา
ห้าหก ซอสครับตรงกันหมดครับ
หมายว่าคือการปรุงอาหารก็หลีกเลี่ยง แต่ว่าถ้าเผื่อคนเขา
หลีกเลี่ยงครับ
เขา ร้านอาหารเขาทำมา อันนี้เราก็ไม่รู้
อันนี้เราก็ทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้ก็พยายามกินกินน้อยหน่อย
อา ครับผม
แล้วก็ไปร้านอาหารก็คุยกับร้านอาหารด้วยผมก็จะคุยว่า ถ้าเป็นไปได้ลดลดน้ำตาลหน่อยนะครับ
อืม
คือถ้าเขายังไม่ลดเราก็เลิกกินเขา
อืม
เท่านั้นเองครับ
มีแค่ สอง ทางเลือก
มีสองทางเลือก
<chuckles> ครับผม
ที่เล่าให้ฟังนี้ไม่ใช่ผมผมมีอคติต่อน้ำตาลหรือผมก็ไม่สนับสนุนคนคนทำของหวานซึ่งจริงผมก็ชาวไทยเรานี่เก่งเรื่องทำของหวาน
อา อา ครับ
ผมเองก็ชอบของหวานนะครับโดยเฉพาะลอดช่อง ของยโสธรนี่ ถือว่าผมนี่เป็น แฟนพันธุ์แท้เลยครับ
เขาเรียก เขาเรียกว่าลอดช่องสิงคโปร์หรือเปล่าครับ?
ลอดช่องสิงคโปร์จากยโสธรเนี่ย
ครับ โอ้ อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมากเป็นแต่ตอนนี้ ปิดเลยครับ
ไม่กินเลย
สองเดือนเต็มแล้วที่ไม่กินอย่างจงใจ เมื่อก่อนนี้ยังกินอยู่เช่นไอศครีมก็ถือว่ามันเป็นอะไร
อืม
บายพาสหรือไม่ก็ ขนมหวานหรือไอ้เค้ก
นี่อาจารย์ยิ่งพูดมา ยิ่ง ผมยิ่งหิวนะเนี่ย <laughs>
นั่นน่ะสิแต่ว่าตอนนี้ สองเดือนเต็มจริงๆนี่
ครับ
หยุดน้ำตาล แล้วก็หนึ่งเดือนเต็มยังไม่เต็มหรอกครับอีกสี่วันก็จะถึงหนึ่งเดือนเต็มคือกินอาหารมื้อเดียว
กินฉันเอกา อื้อฮือ
สิ่งที่พบก็คือผมไม่ง่วงนอนตอนบ่ายครับ
แต่ก่อนนี่คือ
ขับรถไม่ง่วงอีกแล้ว
ไม่ง่วงเลย
ใช่
ครับผม
เมื่อก่อนนี่ขับรถบางทีผมต้องไปสวนผมต้องจอดครั้งสองครั้งเช่นแวะที่ เซเว่นที่มออุบลก่อน
อืม
เดินโน่นนี่ล้างหน้าที่นั่นค่อยไปต่อ
อืม
เดี๋ยวนี้
ไม่ต้อง
วันนี้นี่ขับรถประมาณ สี่ห้า เที่ยวเพื่อมาเอาอุปกรณ์ในเมืองแล้วออกไปเนี่ย
ครับ
นี่ก็ยังโอเคอยู่นะ
ครับ ไม่ง่วงเลย
ไม่ง่วงเลย
ครับผม
แล้วก็อันที่สองก็คือคราวที่แล้วผมให้ดูแล้วว่าไอ้ซอเรซิสหรือสะเก็ดเงินของผมดีขึ้นเยอะ
แล้ว
ตอนนี้ดีขึ้นประมาณวันนี้ดีขึ้นประมาณ
แล้ววันนี้ล่ะครับ?
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เป็นที่น่าพอใจ
เป็นที่น่าพอใจผมคิดว่ากว่าจะถึงสองเดือนน่าจะหายขาด
ปกติเลย รักษามา สามสิบ ปี
สามสิบปีเพิ่งจะหายในหนึ่งเดือนนี่
<laughs> พ
ผมว่ามหัศจรรย์นะ
แสดงให้พระเจ้าขีดเส้นเอาไว้มั้ง
ผมว่ามันมันอาจจะขีดเส้นแต่ว่าที่สำคัญคือถ้าไม่ถ้าไม่เจอเรื่อง
<chuckles>
ถ้าผมไม่ลดเรื่องน้ำตาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่
ครับ
อาจจะไม่ใช่
อืม
ผมก็มาย้อนกลับว่าที่ผมเริ่มเป็นครั้งแรกอาจจะเป็นจากที่ผมกิน น้ำน้ำหวาน ยี่ห้อหนึ่งขณะที่ผมป่วยซึ่งก็ต้องขอบคุณนะถ้าไม่กินผมก็ตายแน่ไอ้คือคนที่เป็นไวรัสลงตับนะครับมันต้องอาศัยน้ำหวานนะครับ
อืม ไปหล่อเลี้ยง
ไปหล่อเลี้ยงในช่วงที่เราฟื้นตัวใช้เวลากินอยู่เกือบสองเดือนครับ
ครับ
น่าจะหมดไปประมาณสัก สามสี่ โล
โอ้
ขวดใหญ่นะครับ
หมอแนะนำเหรอครับ
หมอหมอหมอเพียงแต่บอกว่าให้กินน้ำหวาน
หรือว่าค้นเจอเอง? ครับผม แต่ไม่ได้บอกว่ายี่ห้อไหน
แต่ ยี่ห้อไหนผมก็ใส่ยี่ห้อนี้ซึ่งก็ยี่ห้อที่พวกเรากินกันเป็นประจำสีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ย
อา อา โอ้
อันนี้เราไม่ต้องไปบอกนะครับเดี๋ยวจะว่าผมต่อต้านแต่ว่าผมก็ต้องขอบคุณที่ทำให้ผมรอดตอนนั้นแต่ตอนนี้ไม่กินละ
<chuckles> ครับ อา ครับ
แล้วก็ผมคิดว่าหลังจากที่ผมกินรักษาไวรัสลงตับได้สามปีครับปีสองห้าปีสองแปดผมก็เป็นสะเก็ดเงินแล้วผมก็ไปหารักษาอยู่จำนวนมากเลยผมไปรักษาที่ดีที่สุดก็คือฉายแสงภูมาครับซึ่งผมไปทำที่ไอ้รามาธิบดี
ครับ
ใช้เวลา
รักรัก รัก รักษาตัวสะเก็ดเงินนี้
ถ้าใครอยากรักษาแบบแบบไอ้
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์หรือหมอหมอปัจจุบันนี่
อา แผนปัจจุบัน
ทาอย่างอื่นนี่นะครับก็ไม่หายแน่นอนผมฟันธงเลยเพราะผมรักษามาสามสิบปีแต่ที่ถ้าคุณอยากให้หายแน่ๆใช้เวลาแค่ยี่สิบเอ็ดครั้งเป็นเวลาสามเดือนคือคือต้องไปถ่ายฉายแสงประมาณยี่สิบเอ็ดครั้งแต่ว่าครั้งแรกต้องห่างกันนานหน่อยแล้วค่อยถี่เข้าถี่เข้าถี่เข้าสามเดือนนี่ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดครั้ง
ครับ อืม ครับ
ในยี่สิบเอ็ดครั้งนี่หายขาดแน่นอนผมเคยหายขาดมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเมื่อก่อนทดลองแต่ว่าในการไปฉายแสงพลูมาจะทำให้เซลล์นี้แก่ลงกว่าปกติประมาณสิบปี
เซลล์หมายว่าเซลล์ร่างกายของเรา
เซลล์ร่างกายของเราแล้วผิวจะเหี่ยว
ห่วย
ผมก็เลยบอกว่าผมยินดีอยู่กับโลกดีกว่า
เออ
ที่จะแก่
โอ้
<laughs> ผมก็เลยฉายครั้งเดียวครับ
โอ้ อันนี้มีคำพูดหนึ่ง คุณหมอป่วน ซึ่งเป็นคุณหมอโรค
ครับว่า
โรคผิวหนัง เป็นคณบดีของคณะแพทยศาสตร์ม.อุบลนะครับ
ครับ
ท่านบอกว่าท้ายที่สุดแล้วนี่ อย่างที่คุณ อย่างที่อาจารย์เล่าเนี่ยครับคือมันต้องฉายแล้วนี่คือมันต้องเหี่ยวไปถึงสิบ
อืม อืม
ปีไหมครับ
อืมอืม
ท่านก็จะถามบอกว่าท้ายที่สุดแล้วนี่ ถ้าเผื่อเราเป็นโรคนี้นี่ เราตายไหม?
อืมก็นั่นสิผมก็เลยว่า
ถ้าเผื่อคิดว่า เออ เราเป็นแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร กับว่า เออ เป็นแล้วเราต้องตาย ต้อง คือพูดง่ายความสำคัญว่าตอนนี้มัน
ครับ
มันสำคัญถึงขนาดว่าต้องเสียสละชีวิตไหมแบบนี้น่ะ
ใช่
ครับผม
นั่นแหละผมก็เลยตัดสินใจอยู่กับมันแต่ว่ามันก็ต้องอธิบายว่าเราเป็นอะไรเพราะมันจะเหมือนเป็นกากครับ
เลิกเลย อืม
มันจะเป็นผื่นแล้วก็เป็นขุยคนไม่รู้ก็คิดว่าเรานั่นหรือบางคนคิดว่าเราเป็นเอดส์ด้วยซ้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องคนต้องเข้าใจ
ต้องเข้าใจนะครับ
ใช่แต่ตอนนี้ผม
ครับผม ไม่เขามีอาการ เขามีอาการคัน มีอาการที่เกี่ยว
อ่าถ้าหน้าหนาวจะคันครับเพราะว่าผิวแห้งเราต้องทาโลชั่นแต่พอทาโลชั่นก็จะทำให้ผื่นมันแดงขึ้นซึ่งพอผมอ่านเรื่อง
อืม
Never Be Sick Again นี่ผมรู้เลยครับว่าในโลชั่นทุกชนิดนี่มีสารพิษอยู่ด้วย
อา
ทุกชนิดเลยครับ
คือได้อย่างเสียอย่าง
ได้อย่างเสียอย่าง
ครับผม
ยกเว้นยี่ห้อหนึ่งที่ผมกำลังใช้อยู่นี่เป็นที่เขา recommend มาจากเยอรมัน
อืม
ไม่มีสารพิษ
เอ่ยชื่อได้ไหมครับผม?
แต่ ผมจำชื่อไม่ได้ครับต้องเอามาวันหลัง
เป็น เป็นซื้อได้ที่เมืองไทยเรา
ตอนนี้มีเมืองไทยที่มีขายแต่ราคาก็ก็แพงหน่อยหนึ่ง
อืม เป็นโลชันเหมือนกัน
เป็นโลชั่นแต่แต่เอาไว้เอาไว้คุยกันว่าตอนเพราะเราจะมาคุยเรื่องนี้อยู่
อืม ครับ ครับ
เดี๋ยวจะ ผมก็ทดลองดูก็โอเคอยู่
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันอาจจะเป็นสองสามอย่างพร้อมกันพอทาแล้วมันก็ไม่แดง
อืม
ก็ก็อาจจะใช่แต่ว่าก็ก็ช่างมันเถอะนี่แต่กลับมาเรื่องเรื่องที่ว่าเพราะ
ครับ อ้าว ฉันเอกา
อ่า หนึ่งผมหยุดน้ำตาลมาก่อนหน้านี้
ครับ
ที่จริงแล้วผมรู้เรื่องน้ำตาลนี่มาประมาณเกือบสามสิบปียี่สิบปีไม่ใช่สามสิบปีแล้วนะครับประมาณยี่สิบกว่าปีนะ
รู้ว่ามีพิษร้ายยังไง
อ่าคือคืออย่างนี้ ผมมีเพื่อนที่เป็นศึกษานิเทศคนหนึ่งอยู่ที่สิงห์บุรีผมจำชื่อเขาไม่ได้ผู้หญิง อ่าเขาอายุน้อยกว่าผมนะฮะเราไป
ครับ
เจอกันแล้วเขาแต่งงานได้ประมาณ สามสี่ ปีผมก็ล้อเล่นว่าอ้าวแต่งงานตั้ง สามสี่ ปีไม่เห็นมีลูกเขาเลยบอกว่าเขามีลูกไม่ได้เพราะเขาเป็นไมเกรน
อืม อ๋อครับผมคุ้นๆอา
ซึ่งผมเคยมาเล่าออกอากาศตัวนี้แต่ว่าเราเล่าย้ำสำหรับคนที่เพิ่งฟัง
ใช่ ๆ ๆ ครับผม
อ่าเป็นไมเกรนผมผมก็เพิ่งรู้ว่าเป็นไมเกรนทำไมห้ามมีลูกผมก็ไม่รู้ว่าทำไม
อา
คนที่เป็นไมเกรนอาจจะจะมีประสบการณ์หรือว่าหมอที่กำลังฟังเราอยู่อาจจะบอกว่ามันเป็นไปได้ผมไม่รู้แต่ว่าเพื่อนผมบอกอย่างนั้นว่าเพราะว่าเป็นไมเกรนเลยมีลูกไม่ได้
ครับ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นประมาณ สามสี่ ปีถัดมาผมไปเจอเขากำลังท้องไง
อา
ผมก็เลยอ้าไหนบอกว่ามีไมเกรนมีท้องไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าเขาได้สูตรดีมาจากฝรั่งเศส
ครับ โอ้
คือเขาไปเขาไปเป็นศึกษาที่ฝรั่งเศสนะเอ่อภาษาฝรั่งเศสก็เลยไปอบรมที่ฝรั่งเศส หกเดือนในช่วงหกเดือนนี้เขาไปเจอคนที่รู้จริงเรื่องไมเกรน
อืม
บอกว่าถ้าคุณอยากเลิกเป็นไมเกรนให้หยุดกินน้ำตาลทรายขาว
อย่างเด็ดขาด
สมัยก่อนแค่น้ำมันทรายขาว
ครับ
ผมเองก็ระมัดระวังเรื่องน้ำตาลทรายขาว มันก็เลยทำให้ผมหนึ่งไม่ปวดหัวผมรู้แค่นั้นยังไม่รู้เรื่องอื่น
ครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันเราก็กินไอศครีมกิน
อืม
เค้กกินไอ
น้ำ กาแฟ
ผมไม่ได้ดื่มกาแฟแต่เวลาใส่ชาก็ใส่น้ำตาลอยู่
อืม
อันนี้นะครับน้ำตาลก็เปลี่ยนจากน้ำตาลทรายขาวเป็นน้ำตาลทรายแดง
ก๋วย น้ำตาลแดง อืม ครับผม
ก็ก็ก็คิดว่าเพราะว่าเขาบอกว่ามันน้ำน้ำตาลทรายขาว
ครับ
แต่หลังจากประมาณสัก ผมเรื่องศึกษาเรื่องนี้ประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณนพรผมอ่านหนังสือทุกเรื่องที่เกี่ยวกับน้ำตาลผมฟังคลิปทุกเรื่องที่หมอพูดเกี่ยวกับน้ำตาล
ครับ
และมีหลักๆก็คือหมอจากเบิร์กเล่ แล้วก็มีคนหนึ่งที่เขียนเกี่ยวกับน้ำตาลเมื่อปีหนึ่งเก้าเจ็ดสอง แล้วก็มีหนังสืออีกหลายเล่มที่เกี่ยวกับสุขภาพรวมทั้ง Never Be Sick Again ไอ้ที่เรากำลังจะ พูดในในท้ายๆวันนี้นะ
ครับ
ก็พูดเหมือนกันว่าถ้าทำอะไรไม่ได้จริงๆขอให้เลิกน้ำตาล มันตรงกันผมเลยหยุดจริงๆเมื่อสองเดือนที่แล้ว
อย่างเด็ดขาดเลย
อย่างเด็ดขาดเลยครับเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวนี้นี่เค้กอยู่บ้าน ล่อหลอกยังไงผมก็ไม่กินแล้ว
<chuckles>
แม่บ้านเขาก็ยังกินอยู่ลูกสาวก็ยังกินผมก็บอกว่าพยายามไม่ให้กินเขาบอกว่ามันมันก็ยังอร่อยอยู่เขาก็ว่าเออไม่เป็นไรเขายังกินได้อยู่
อืม ครับ
แต่ผมหยุดพอหยุดปุ๊บ มาเจอยิ่งหิวยิ่งสุขภาพดีคือกินอาหารมื้อเดียวซึ่งเราจะคุยกันอีกนิดหน่อยนี้นะครับ
ครับ
ในก่อนเบรกเนี่ย ผมก็ทดลองตัวนี้ด้วยไม่รู้ว่าเพราะน้ำตาลหรือไม่รู้ว่าเพราะกินมื้อเดียวแต่
อา
สะเก็ดเงินของผมนะปัจจุบันนี้ผมคิดว่าหายไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าโครงการมันก็คือห้าสิบสองวันตอนนี้เพิ่งได้ เกือบ
ทำไมต้องห้าสิบสอง
เกือบเดือน
วันด้วย
ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาห้าสิบสองวันครับ
ตามสูตรนี้ใช่ไหมครับ
ตามสูตรที่เขาเขียนเอาไว้
ต้องต้องกินเอกาอย่างน้อยคือ ห้าสิบสอง วัน
คือถ้าจะกินเพื่อลดหุ่นเพื่อกินเพื่อรักษาโรคหรือกินเพื่ออะไรก็แล้วแต่กินเพื่อให้หนุ่มขึ้นเนี่ย
อืม
เฉยๆเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าจะเห็นผลนะห้าสิบสองวัน
โอ้ อย่างนี้ถ้าเผื่อสุรชัย สมบัติเจริญรู้ข่าวเข้านี่ มันต้องทำ Face Off เลยนะอาจารย์เนี่ย <laughs> มันต้องเสียเงินเป็นล้านเลยนะเนี่ย
อ่ะไม่ต้องครับ <laughs> ก็ไม่รู้ อ่าก็ไม่ไรนี่ผมไม่ได้เสียตังค์ผมซื้อแต่ซื้อซื้อหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
<chuckles> ครับ
ก็กินปกติตอนนี้ ก็ก็เพียงแต่ว่าผมก็ไปถ่ายรูปแล้วก็เลยว่าเอ๊ะมันดูสิก็พบว่าก็ดูดีขึ้นแต่อาจจะเป็นว่าเข้าข้างตัวเองแต่ว่าอย่างที่คุณนพพรว่าวันนี้คุณก็จะเห็นว่าผมผมดูผมจากจอผมว่าเอ๊ะผมดูแปลกใจเหมือนกันนะเพราะว่าผมดีขึ้นอ่ะ
อืม <chuckles> เออ
แล้วก็
แล้วช่วงนั้น แล้ว แล้วคนใกล้เคียงเขาสังเกตไหม?
สังเกตครับสังเกต
เป็นไง เขาว่าไงครับ?
ก็บอกว่าแปลกขึ้นนะครับลูกศิษย์ลูกหาเจอก็ก็ว่าแปลกขึ้นช่วงนี้ดูนวล
อืม อืม ดูนวลขึ้น
ดูนวลขึ้น
มีน้ำมีนวล
เขาบอกว่านวลขึ้นไม่รู้อะไรนวล
ผิวผ่อง ผิวนวล
ผิวผ่อง